เมื่อเตยลองให้แฟนแต่งหน้าให้ครั้งแรก อันนี้ผิวก่อนแต่งนะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากลิปก่อนเลย แล้วก็เซรั่มเตรียมผิวก่อนแต่งหน้า ตามด้วย CC ครีมของ Infinite Cyberwhite เตยจะใช้ตัวนี้แทนกันแดดไปเลยนะ เพราะเขามี SPF 50 PA บวกบวกบวกเนื้อครีมก็คือบางเบา เกลี่ยง่าย ตัวนี้เขาจะช่วยปรับผิวของเราให้สว่างกระจ่างใสขึ้น ช่วยให้แต่งหน้าติดทน ไม่เป็นคราบ ไม่หนักหน้า ราคาก็จับต้องได้ เสร็จแล้วก็ไปปัดแก้มกันต่อเลย ปัดซะแดงเชียว แต่ก็ยังดูสวยอยู่นะ อ่ะ ต่อไปแป้งพับลงไปเลย อ่ะ โอเค ยังเนียนอยู่ ต่อไปก็เขียนคิ้วนะ นางบอกว่าเขียนคิ้วคือยากสุดแล้ว แล้วก็พ่นสเปรย์น้ำแร่ตบท้าย เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับคนที่ไม่เคยแต่งหน้า ดีนะที่มี CC ครีมตัวนี้ช่วยให้การแต่งหน้าง่ายขึ้น ไปเดทกัน
ไปด้วยกัน